ดีจ้าแอนแล้วก็สาวๆ วันนี้จะเอา ชุดแต่งหน้า ของ ELF มาให้ดู นะ เอาชุดแรกก่อน ชุดแรกคือพาเลตตัวนี้ เล็กกระทัดรัด ตัวนี้ซื้อมาราคาในเว็บเท่าไหร่นะ น่าจะสิบห้าบาทมั้ง แต่ว่าตอนซื้อก็จะจะซื้อให้ครบกับฟรีค่าส่ง แต่ละครั้งก็ต้องดูในหัวเว็บว่าเขามีเงื่อนไขยังไง แล้วเขาจะมีโค้ดให้ ตัวนี้ เหมาะกับการเอาไปเดินทาง เปิดมา นี่ สวยไหม กี่สีนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สามสิบสองสี แปด สี่ สาม สอง อ๋อ สามสิบหกสี สามสิบหกสี ถูกเปล่า ตกเลข อ่า แล้วก็ข้างในนี้จะมีอะไร โอ้ก็ไม่ค่อยรู้นะ อันนี้จะเป็น brush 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 ปัดแก้ม แล้วก็ตัวนี้จะเป็น อ่า face shimmer เอาไว้ทำอะไร โอ๊ตไม่รู้จัก เพื่อนคนไหน เก่งก็มาบอกโอ๊ตหน่อยนะ จะได้ใช้ถูกว่าเอาไว้ทำอะไร แล้วก็สองตัวนี้คือ eyebrow powder กับ eyebrow cream นะ ก็ไม่รู้อีกว่าเอาไว้ทำอะไร ใช่ไว้เขียน liner หรือเปล่า แต่ว่าไม่มีแปรง ไม่รู้จักว่ามันเป็นยังไงอีก เพื่อนๆก็มาสอนโอ๊ตหน่อย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นลิปสติก ทั้งหมด นะคะ ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับเดินทาง นะ แล้ว มีเซตที่สองที่สั่งไป ได้มาแล้ววันนี้ บุรุษไปรษณีย์เพิ่งเอามาส่ง เดี๋ยวจะแกะกล่องให้ดู นี่ไง มาแกะกล่องกันเลย แถมแถมแถม โอ๊ตรู้ละว่าสาวคนแรกที่กำลัง อยากจะได้ของใหม่ หรืออาจจะสั่งไปแล้วก็ได้ก็คือแอนนั่นเอง เพราะวันนี้เราคุยกันทั้งวันเลย มามา มาดูเพื่อกระตุ้น แทมแทม แทมแทม ก็มีเจ้าชุดเมื่อกี้หนึ่งชุดนะ เสื้อไว้เป็นของขวัญ เป็นของขวัญนะ ก็เป็นกล่องมาอย่างดีเห็นไหม แล้วก็ มีอะไรอีกในกล่อง ฮ่าฮ่า เป็นยังไงล่ะ อันนี้เขาเรียก ชุดที่เราสั่งเนี่ย เขาเรียกว่า Beauty Book นะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี้เรียกว่า Beauty Book ก็ถูกดี ห้าบาท กล่องอย่างดี เดี๋ยวแกะดูนะ ว่าข้างในเป็นอย่างไร แกมแต้มแต้ม เอาไว้เดินทางก็น่าจะสะดวก แล้วก็เอาไว้เป็นของฝากก็ดี ตอนแรกว่าจะเอาไว้เป็นของฝาก แต่ว่าเปลี่ยนใจเอาไว้ใช้ก่อนแล้วของฝากจะซื้อใหม่ แต่ว่าจะให้ใครบ้าง ไม่บอก นี่ไง น่าใช้มาก เล็กกระทัดรัด ก็พับครึ่ง พับครึ่งได้ นี่ไง เล็กนิดเดียวเอง เล็กเท่าฝ่ามือ <laughs> ชอบจังเลย อันนี้น่าจะเป็นโทนร้อนมั้ง โอ้สั่งมาสองชุดไง เนี่ยใส่ถุงมาให้อีกอันหนึ่ง จะมีโทนร้อนกับโทนเย็น อันนี้น่าจะเป็นโทนเย็น นี่พี่ห่ออย่างดีเรียบร้อย ตลับมีกล่องห่อให้ นี่ไงคะ คู่กัน โทนร้อนกับโทนเย็นค่ะ <laughs> น่ารักที่สุดเลย แล้วก็เป็นเล่มๆ ชุดนี้ห้าบาท เดี๋ยวนะ นับก่อนมีสีอะไรบ้าง มีกี่สี หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด อายแชโดว์กับลิปสติก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ยี่สิบ ยี่สิบ ลิปสติก ไม่เป็นไร ถึงแม้เราจะไม่ชอบลิปสติก ก็มาแบบนี้ก็ใช้ง่ายสะดวก ได้และของขวัญคริสต์มาส แต่ว่าเดี๋ยวต้องสั่งใหม่จะให้ใครบ้าง ไม่บอก น่ารักน่ารักใช่ไหม น่ารักน่าใช้ นะ เดี๋ยวแกะอีกอันให้ดู Beauty Book นี่ อันนี้จะเป็นสีโทนเย็น น่ารักนิดเดียว นี่ไง สองเล่ม กระทัดรัด ห้าบาทเท่านั้น แล้วมีอะไร อ่า ลิปกลอส อันนี้คือไม่แน่ใจว่าสั่งลิปกลอสมาทำไม จำไม่ได้แล้วว่าตัวเองสั่งลิปกลอสมาด้วย เพราะปกติจะไม่ชอบ แต่ว่าไม่เป็นไร เอาไว้ให้เพื่อนที่ชอบนะคะ แค่นี้ก่อน ขอไปชื่นชม แล้วโอ๊ตเพิ่งสั่งชุด บรัชจาก eBay มีตั้งเท่าไหร่สีวะ เจ็ดสิบ ยี่สิบแปดสี ไม่ใช่เจ็ดสิบสี จำผิดอัน ยี่สิบแปดสี สนุกสนานเลยตอนนี้สั่ง ดูเป็นของขวัญด้วย เดี๋ยวถ้าได้แล้วจะเอามาอวดใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบาย